ค่ะงานกินปูดูทะเลนะคะ อยู่ที่สวนปาร์คเซ็นทรัลพระรามสองค่ะ บริเวณที่จัดงานจะอยู่
ครูเกดสวัสดีค่ะ
อยู่ที่งานกลางแจ้ง วันนี้เจอแม่แม่ เอฟ ซี และอันค่ะ เขาจะคุ้นหน้าเราเนาะ แดดร้อนหน่อย เขาบอกว่าจัดข้างนอกนะคะ มีเก้าอี้ให้นั่ง กินปูดูทะเล ถึงงานแล้วนะคะ กินปูดูทะเล ชวนกินปูอร่อยเด้ง ให้ฟินเวอร์ ตรงนี้คล้ายๆห้างแมคโครเลย คือห้างอะไรคะเนี่ย
ตามมาครั้งแรกเลย
โอเซลโฮเซล หรือว่ามีปลาตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
เหรอคะ
นี่ไง
อ๋อ
แม่บอก
เจ๊ถ่ายปลาหน่อย
ถ่ายหน่อยนะ ตัวใหญ่ค่ะ ปลาคนตกเบ็ดมาได้ ตัวใหญ่มากเลยใช้อะไรเป็นเหยื่อเนาะเนี่ย มีร้านอาหารเต็มเลยค่ะ สุวิมลหอยจ้อ สวีทมันเนี่ย ครัวเทียนทะเล ด้านนี้มีอาหารเสร็จแล้วนะคะ ว้าวเป็นกล่องๆเลยค่ะ เป็นกุ้งเป็นปู ตรงนี้มีเตาปิ้ง บริเวณงานนะคะ มีเก้าอี้เรียง เวทีอยู่นี่ค่ะ กินปูดูทะเล แม่ๆเราก็หลบแดดกันแล้วค่ะ แดดเปรี้ยงเลย แอบดูเก้าอี้ เก้าอี้เยอะนะ ดูด้วยสายตานี่ประมาณห้าสิบตัว แดดร้อนเขาก็เลยบอกว่าจองได้ค่ะ เดือนหงายค่ะ แม่และอันมาดู เดือนหงาย เดือนหงาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เก้าอี้เขากำลังยกให้เรามาเรื่อยๆเนาะ แม่แม่เลยอันมารอเลยอันตั้งแต่แดดร้อนเลยค่ะ มาจน มาจนตะวันตกดิน
เอาไหน
ตอนนี้ยังมีที่ว่างอยู่เยอะเนาะ นี่เก้าอี้เขาตั้งกองไว้
พี่ไม่ต้องเขียนหรอก
ที่ก็มีว่างบางส่วนเนาะ ตรงนี้ยังว่างอยู่เนาะเนี่ย ตรงเนี้ย ใครไม่จองก็จะเต็มแล้วนะ <laughs> อันนี้มาจากไหนคะเนี่ย
คะ
มาจากไหน
บ้านอยู่อ่าก่อนถึงบางแคค่ะ
อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ สบายเลย
ค่ะ
มาค่ะ เสียงไม่มีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปขอ
เลือกตั้งอบตอบต
ให้ไปขอเพลงเลยอันสักเพลงที่แม่จะขอเพลงอะไรได้
ได้เปล่า
แม่เสียงหายค่ะ
บอกไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ไม่การมีกระดาษใหญ่ๆเขียนเลย
บอกเลยเสียงหายสวัสดีค่ะ
จ้า
แม่มาจากจันทบุรีค่ะ เจ้าภาพ เจ้าภาพงานกฐินค่ะ
ไม่ดีเลยอ่ะ
วันนั้นที่จัดเนาะ
จ้า
แล้วเอาไปไปครั้งแรกเลยใช่ไหมเป็นเจ้าภาพคนเดียวเลย
ครั้งแรก คนเดียวเลย
วันนี้ตามมาที่นี่อีก
ตามไม่
วันนี้แม่มาถึงนี่เลยค่ะ
โอ้ ย
แม่บอกว่ารักไรอันมาก รักแค่ไหนแม่
ก็รักเขามา
รักที่สุ ด
รักที่สุดแหละ
และรักที่สุดเลยชอบเพลงอะไร
ชอบทุกเพลง
ชอบทุกเพลง เสียงเพราะดี เสียงพอดีแล้วอันนี้ข้างบ้านกัน
นี่เพื่อนนี่
เพื่อนไปไหนเอาไปด้วย
ไม่ไปไหนไปกัน
นี่
อ่
นี่ไปไหน
เราสองคน
า
ไปกันน่ะ
พี่น้องให้น้องไปกันกัน
อันนี้เพื่อนตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหม
ก็ไปไหนไปกันไง
เขาบอกวันนั้นขึ้นเวทีก็พานขึ้นสองคนเนี่ยอ่า
ใช่เออพอด้วย
นี่
เอาพอไปด้วยเออใช่ใช่ใช่
ย่าร้อง
พอด้วย
ใช่ใช่ นี่พอเขาบอกมีเรื่องเหลานะ
เรื่องเรา
เขาได้ขึ้นเวทีวันนั้น
อะไรนะอันบอกเป็นไอ้ปลากระป๋องสามแม่ครัว
วันนั้นน่าขึ้นเวทีอ่ะพอขึ้นไปเป็นเจ้าภาพหนึ่งในนั้นเลยเพราะว่าสองคนนี้เขาอาย
นะ เออ
สองคนนี้ไม่กล้าขึ้น
ไวเป็นคนไวมากเลยอันน่ะ
เนี่ยสองคนนี้ไม่กล้าขึ้นดันพอไปด้วย พอเลยเป็นเจ้าภาพร่วม
นี่ตอนแรกนะนี่ตอน
นี่
เออ
แรกอะพี่พี่แม่ไม่กล้าขึ้นนะ
พ
ไม่กล้าขึ้นอาย
ไอ้ก็ไม่ขึ้นไม่กล้าขึ้นพอขึ้นไปแล้ว
อาย อาย
ไม่อยากลง
ลืมเลยลืมเราเลยสองคน
ลืมลืมพอแล้ว
นี่
ไม่อยากลงเลยเอื้อม
นี่ลูกชายก็
กอดกอด
เหลือเกิน
ลูกชายก็บอกนั่นสองคนน่ะเขาลงไปละ
ลูกกลมเลย
เออไม่ยอมลง
เขาหนีไปแล้วสองคนน่ะเขาหนีไปละ
เออไม่อยากลงอ่ะต้องต้องลูกยาย
เอาต้องพูดให้จบ
นี่
อันลูก
ก่อนไง
ครู
ยายอันส่งส่งลง
เอาปีจอง
เกต
เวทีอ่ะ
ต่อเลยปีหน้า
ไม่ต้องพูดกันให้จบเรื่องก่อนไงมันยังไม่จบเรื่อง
ไม่ใช่ครูเกตตอนจะขึ้นนะก็ไม่ยอมขึ้นนะ
อ๋อมีอะไรมีอะไรพูดล่ะวันนั้น
เออ ปีหน้าปีหน้าจัดอีก
วันนั้นก็พูดก็ว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่แหลมฉบังนะได้นะก็ยังเรายังแต่ไม่ได้ไปดอก
อ่ะบอก อ๋อ ไม่ได้ไปหรอก
ไม่ได้ไป
บอกให้ลูกมีความหวังแล้วเนี่ย
ก็ใช่
แล้วปีหน้าปีหน้าจองอีกใช่ไหมเป็นเจ้าภาพใหม่
แล้ว โอ้ยเขาให้จองกันทั้งนั้นแหละ
แล้ว
แต่ไม่
แล้วตกลงไง
เอาเอาเดี๋ยว
ไปไม่ยอมไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กล้าขึ้นเวที
เอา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 
ดูเฝ้าแม่ละตา
พอไปนะ มีเรื่องเหลาพอบอก
วันธรรมดา วันธรรมดาสิไปไม่ได้
เออก็สนุกดีแหละแม่แม่และอันมานั่งคอยกันเป็น
สนุก
โอ้ยคนเยอะด้วยคือนั่นอ่ะ
แถวเลย โอ้เยอะเยอะเยอะ
โอ้คนเยอะจริงคนเยอะจริง
เยอะจริงเยอะจริง
เยอะจริงแสดงว่า
เนกนะไปเจอแม่แม่เหมือนคนจัดเก้าอี้เลย
นี่ แล้วแล้วแล้วไปดูคลิปนะ
พอกลางคืนน่ะเป็นนางงาม
ตอนกูจะพูดนะไม่ไม่เบนก็คอยสะกิดมันถึงไม่ต้องยุ่ง
แล้วจะจบปัด
อีอีตอนจะขึ้นนะอีตอนจะขึ้นเนี่ยไม่ยอมขึ้น
ปัดเลย
อ่าไม่ยอมขึ้น
เดี๋ยวตอนจะลงไม่ยอมลง
พูด
เขาบอกเขายังคุยกันแล้วอันไม่จบ
พูดยังไม่จบ
ยังไม่
เออ
พูดก็เขายังไม่จบไง
จบ บอกเขาว่าจะไปเจอแหลมฉบังแล้วเป็นไงไม่ไป
ใช่
ไม่
อืม
บอกความหวัง
ทำไมเขาบอกอันว่าจะไปเจอกันที่เกาะสีชังอัน
ช้าง
อ๋อ
ตกใจทำไมจะไปเกาะสีชัง
แล้วแล้วแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ที่ช้างแม่แหลมฉบังแหลม
พูดผิดพูดผิด อ่าพูดผิดพูด
เออ
ฉบังพูดผิดพูดผิดถูกถูก
ถูกพูดผิดพูดถูก
แล้วคือแน่แต่ก็มองนะว่า
เออ เออ
ไม่เบนจะไปหรือเปล่าอ้าวไม่มาทั้งพี่ทั้งน้อง
ไม่มาทั้งพี่ทั้งน้องเลย
โคตร โกหกน้องเดี๋ยวมาเจอกันบอกว่ามาเจอกันที่สามสิบ
อ่ะ
เดี๋ยวปีหน้าจองใหม่เลยเดี๋ยวคิวไม่ว่างเดี๋ยวคิวไม่ว่าง
เออ พี่น่าจอง
โอ้ยจองตั้งสามเดือน
อ๋อนั่นนี่
นะสามเดือนน้อยไปก็จองกันข้ามปีแม่
สามเดือน จองตั้งเดือนสิงหานะไป
เออ
ก็มีที่เราคนที่เขาไปดูอ่ะ
จองข้ามปี
โอ
อ่า
แม่ค้าขายข้องว่าปีหน้าให้เข้ามาอีกนะ
อ่า
เอ
เห็นไหมชื่น
อ
เขาขายของดี
ใจ
ใช่
ขายของดีคนเยอะคนเยอะแล้วไปกันแต่หัววันเลย
คนเยอะคนเยอะ แล้วแล้วคนจันทร์คนจันทร์ก็ชอบอ่านเยอะ
ถ้าแม่จัดหนูก็ไปรอบเนี้ย
เออไป
อืม
แล้วสามี
ไป
แล้วทำไมทำไมไม่ได้ไปอะวันนั่นจันทร์อ่ะ
แม่ หนูหนูหนูรับลูก
ไกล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 ไม่
แต่เสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ได้ไป
ยังพอไปได้แต่ว่าธรรมดาเลย
เสาร์อาทิตย์ไปได้แต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์อะ
ทำไมไม่
ไปแอบดูเอฟ
ต้องไปรับนั่นไปดีวันศุกร์
ซีนี่ คนนี้ก็มาไกล ดีค่ะคนนี้แม่พิกุล
จ้า
แม่พิกุลบ้านอยู่สมุทรปราการพระประแดง
บาทประกาไม่
พระประแดงหรือสมุทรปราการ
เลยเลยคลองสวน
เนี่ยไลอันเล่นสุพรรณบุรีแม่ก็ตามไป
อ่า
ไลอันมาเล่นที่
จะไปไอ้เนี่ย
พระรามสองก็ไปแล้วกลับบ้านถูก
ด่านช้างด่านช้างก็บ้าน
ด่านช้างก็จะไปเหรอ
จะได้ไปป่ะไม่รู้แล้วคนเจ็บอยู่บ้านสองคนดิทิ้งไม่ค่อยได้
อืม นี่คนนี้เขาแอบกล้องเนี่ยเขาแอบที่บ้านมา นี่นี่ข้างๆเนี่ยเขาแอบที่บ้านมา
ทิ้งไม่ได้เนี่ยเนี่ยแย่อยู่นั่นน่ะปล่อยทิ้งเลย
อ้าว ทิ้งคนไว้ที่บ้าน
ขอให้มาหา
ทำไมไม่รู้เห็นหลังก็รู้แล้ว
มาหาไรอันดีกว่า
เนี่ยพวกเดี๋ยวแอบเนี่ยข้างซ้ายมือครูเกตเนี่ยเขาหนีที่บ้านมาเขาบอกที่บ้านบอกว่าไปทำบุญที่วัด
<laughs> นี่
อีกอีกอีกคนบอกว่าไปกินข้าวที่ห้าง
จะไปหาหมอหาไม่ได้
ดูตลอดเลยแต่ไม่กล้าออกข่าว
ด่านช้างที่บ้านเลยล่ะไปได้เปล่าไม่รู้เลยกลัวจะกลับไม่ได้
กับเอ่อจองรถดิโอ้รถครูเกตเต็ม
อืมเต็ม
รถครูเกตเต็มแม่พี่กุลนี่สู้มากเลยไปสุพรรณก็ไปคนเดียว ไปคนเดียวพอขากลับนะวิ่งมาหาเรา
ไปได้คนเดียว ไม่มีที่กลับ <laughs>
ไม่มีรถกลับเกือบได้นอนศาลาวัดแล้ว เห็นไหม ที่บ้านไม่รู้หรอกไม่ได้ถ่ายแม่
รักเขามาก
เนี่ยเห็นแค่แขนว่าเขาไม่รู้หรอกว่าใครเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ให้พ่อไม่ให้ทางบ้านรู้
แอบที่บ้านมาแอบที่บ้านมา
อ๋อ
มีมีคดี เดี๋ยวลูกรู้ รู้แล้ว
รู้หรือไม่รู้ไม่สนใจ
ไม่สนใจแม่พิกุลบอกรักเลยอัน
รักมาก
ตอนนี้แม่เรามานั่งคอยนี่กันแล้ว
เดือนนี้เพิ่งมานี่แหละ
เนี่ยเนี่ยมานั่งคอยแล้ว
เลย
โอ้อากาศดีมากเลยนะแม่นะ
ไม่ว่างเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอากระเป๋าตรงนี้แอบก่อน เดี๋ยวไม่มีคนเห็นมีเงินล้านบาท ฝากฝากไว้ตรงนี้ก่อน ฝากไว้ตรงนี้ก่อนแอบดูแม่แม่ก่อนนะคนนี้ชื่อแม่พิกุลนะตามและอันทุกงานแล้วไปคนเดียวใช้เดี่ยวด้วย ตอนไปไปได้แต่ตอนกลับแม่ไม่มีรถกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกบ้านเสียไปเนี้ยจะไปให้หมดให้ทั่วเลยแหละจะไปด้วย
ไปแช่งคนที่บ้านแล้วเนี่ย
ไม่แช่งหรอกก็จะตายก็ไม่ตาย
บอกถ้าไม่มีภาระที่บ้านแม่จะไปทุกงาน
ดูแลมาสามปีก็ไม่เป็นไรเป็นเป็นมะเร็งนะ
ดูแลสามปีแล้ว อ๋อเป็นมะเร็ง
เราก็นึกว่ามันไกลมันก็ไม่ไกลไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไรที
เราก็ทรมานเรา ต้องคอยดูไปไหนก็ไม่ได้
เราไปไหนยากคอยดูแล้วตอนนี้มาแล้วใครดูแล้วแม่
ก็บอกว่าตอนเย็นน่ะกินข้าวหาเอาเองบ้างนะค่อยๆค่อยๆไปหาเอา
อ๋อเพราะว่าเรา
เคยหาข้าวให้กินนะ
บอกเขาว่าเราจะไปไหนป่ะ
กินแต่มืออ่ะ
บอกเขาว่าไปไหน
ไม่ได้บอกบอกไปธุระ
บอกไปธุระให้หาข้าวกินเองนะวันนี้คนป่วยที่บ้าน
อืม แต่เป็นง่อยอีกคนหนึ่งผู้ชายลูกลูกชาย
แม่สั่งไว้แล้วนะ โอ้เป็นง่อยอีกโอ้แม่พี่กุลแข็งแรงอยู่คนเดียว
แข็งแรงอะไรโรคสิบกว่าโรค
โรคสิบกว่าโรคเป็นโดมิโนเลยดิ
กุ้มใจ
ทำไมดูแข็งแรงนะเนี่ย รู้จักใครมั่งเนี่ยแม่มาเนี่ย
เราไป ไปแจ้งเขา
แม่แม่รู้จักใครมั่งเนี่ย
รู้จักหมดนะแต่ว่าชื่อไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
เจอบ่อยๆจำหน้าได้คุ้นๆนะแสดงแม่แอบดู
จำใน YouTube ทั้งนั้น
ยูทูบ แกสิ
ดูทุกวัน
ดูทุกวัน
ก็ดูไม่เหมือนมาเองหรอก
อ๋อเนาะไม่เหมือนมาเองมาเองเห็นดีกว่าหน้าเวทีสนุกกว่าแม่
นะ สนุก
แม่จะดูไรอันวันเนี้ยแม่กะว่าจะขอเพลงอะไรหรือเปล่า
ก็กะจะขอเพลงจำเพลงไม่ค่อยได้พอมาถึงลืมหมดเลย จำเพลงไม่ได้
จำเพลงไม่ได้
เดี๋ยวจะรอ
นักร้องอกหักนะคุณยายบอก คุณยายบอกว่าหนีที่บ้านมานะ ขอ
คิดถึงอะไร
อ่าเห็นไหมนักร้องอกหักบอลดีเจ
คิดถึง
เออวอนดีเจมันก็ซ้ำ
คิดถึง ขออะไร
วันว่างที่ตั้งใจ
เออวันว่างอะไรนะ
วันว่างที่ตั้งใจ
วันว่างที่กั้นใจร้องไงแม่
ตั้งใจตั้งใจวันว่างที่ตั้งใจ
อ๋อวันว่างที่ตั้งใจ
เออ
ครูเกตจำชื่อเนื้อไอ้จำชื่อเพลงไม่ได้เลยเนื้อเพลงจะรอดไหมเนี่ย
จะใช่จำชื่อไม่ค่อยได้พอไปเห็นหน้าไรอันลืมชื่อหมดเลย
จำชื่อ ลืมชื่อหมดเลยอันทำให้ตกใจ พอเจอหน้าเลยอันมือไม้อ่อน
สั่นหมดเลย
สั่นหมดเลย
ตอนแรกอ่ะสั่น
ตอนแรกสั่น
จับมือยังสั่นเนี่ย
เอาเหรอแม่ตอนนี้ยังสั่นอยู่ไหม
ก็ก็ก็ยังสั่นอยู่
อ่ะ
ดูไอ้ยูทูบ
ยังสั่นอยู่
อันร้อง
ไม่ค่อยกล้า
ดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ
อ๋อแม่เขาบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ลงไปนั่งอ่ะไม่ต้องส่องดิไม่ต้องส่อง
สาวสวนแตงน่ะ แม่แม่สาวสาวสวนแตงน่ะไรอันมันร้องให้แม่สาวสวนแตงแล้วแล้ววิ่งวิ่งออกมาควักวิ่งออกมาควัก
คนสุพรรณเนี่ยสาวสวนแตงนั่นแหละ
เออนั่งขำดูแล้วดูอีก ดูแล้วดูอีกอันนี้ควักตังค์อยู่เลย ครูเกก็ดูอะไรล่ะ ควักยา โอ้ยเดียวตอนนี้กี่ปีละ
สามสี่ปีแล้ว
สามปีคนนี้คนนี้ก็บอกเหมือนกันว่าขอครั้งเดียว
ถ้ามีโอกาสนะ
ถ้ามีโอกาสสักครั้ง
ก็คงจะไปอย่างนี้แหละ
เออสักครั้งหนึ่งผลสุดท้ายครั้งเดียวไม่มีจริง
ไม่มีเลย
ไม่มีจริง
สารพัด
แอบแอบมาเรื่อยแอบมาเรื่อย
อยู่เรื่อย
เออแม่น่ะโดนอะไรลวกนะ
น้ำไอ้น้ำมันลวก
น้ำมันลวกหาหมอไม่หายไรอันเป่าให้หาย
เทผิดเทมือ หายเลยเนี่ย
แม่แม่บอกไรอันเป่าให้หาย
เป็นรอยๆอยู่หน่อยโอ้โหลึกเลย
เห็นไหม แม่แม่พี่กุลปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
หกเออเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบหกเฝ้าคนป่วยวันนี้สั่งคนป่วยหาข้าวกินเอง คนป่วยสองคนจริงหาข้าวกินเองไป
หาหาข้าวกินเอง
บอกว่าไปธุระ นั้นไปเจอแม่พี่กุลที่สาวสวนแตง
เออคนสุพรรณนะคนสุพรรณ
แล้วพี่กุล เนี่ย
อ่า
พอดูคอนเสิร์ตจบจบน่ะถามแม่บ้านอยู่ไหนแม่บอกบ้านอยู่พระประแดง แล้วแม่จะกลับยังไงไม่รู้
หมดประกัน
เหรอคะเออ
สี่สี่ทุ่มกลับไงสงสัยนอนศาลาวัด
อ๋อตอนนั้นดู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 ในคลิปอยู่
เลยมา
พระประแดงพระประแดงเนี่ยแหละ
เลยมาคุยกับแม่ตุ๊กนะเขาก็เลยจัดนั่นไป
เออพอดีติดรถเรามามีที่ว่างเบียดมา
เออใช่ใช่ใช่
เออมีที่ว่างเบียดมาความรักไรอันน่ะ
เก่ง
เห็นไหมอายุแปดสิบหก
เนี่ยถ้าถ้าสองคนนั้นไม่มีไม่เป็น
ตอนนี้นะกำลังบอกว่า
ไม่อยู่แล้ว
บอกว่าถ้าไม่มีคนดูแลสองคนนะแม่จะหนีมาทุกวัน
กำลังเมื่อกี้ยังคุยกันกับน้องแฟนแล้วก็
น่ารักค่ะ น่ารักไปขาย
ยังได้ราคาอีกขนาดนี้
ค่ะคนนี้คนสวยค่ะ คนนี้ เอฟ ซี อิสระนะคะ
อุ้ยน่ารักมากเลยครูเกดโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ชื่ออะไรนะผอตั้งอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแม่เล็กสวัสดีค่ะ ตอนนี้ เอฟ ซี ไลอันมานั่งคอยแล้วค่ะ
ค่ะ นั่งคอยแล้วค่ะ
นั่งคอยไลอัน
ค่ะครูเกด
สวัสดีค่ะ
โอ้ยติดตามเรื่อยเล
อ๋อติดตามแม่เขาบอกว่าติดตามครูเกต
ย ติดตามไม่ได้ไปด้วยติดตามค่ะติดตามจริงๆไม่โกหก
หลายนั่นเนี่ย ที่วัดไม่มีเก้าอี้นั่งก็ไปเนี่ย
อ๋อแล้ว แล้วไม่ค่อยเจอแม่เลยอ่ะ
ไม่เจอ
ฮะ
แม่ไปแอบอยู่มุมไหน
ถ้ามาทางนี้เนี่ยมา
ไม่ปกติแม่ดูไลอันแม่ดูตรงไหน
มาทางนี้
หลังเวที
ดูในยูเอ่อ
อ๋อไม่ได้แนวหน้า ไม่ได้
ไม่
เอฟซี
แปดสิบ
แถว
ได้แนว
สามแล้วนะภูเก็ตแปดสิบสาม
หน้า คนนี้แม่รู้จักป่ะ คนเนี้ย แม่ดูเล็บที่สีอะไร
วันนี้เปลี่ยนสีแล้ว
วันนี้เปลี่ยนสีแม่ไม่ได้โดนประตูหนีบ <laughs> ปกตินะเขาจะทาให้เข้ากัน
ขาว ค่ะ
เล็บม่วง
ค่ะ
ปากม่วง แม่ทาคิ้วข้างเดียวอ่ะ
อ่า
เอ้า ดู ทาทาคิ้วไปเลยอันใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โห โอ้โห อันนี้แม่โหวตค่ะ ใครต้องการโหวตหกบาทหกบาท
ร่วมร่วมกันโหวตนะภูเก็ต
อ๋อได้ได้ อ่า
เนี่ยถามด้วยแม่คนที่เขายังไม่เคยบวช
อันนี้ตอนนี้มี คนโหวตแทนเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวจะมีใบเสร็จมา
เนี่ยร้อยสิบหก
ร้อยสิบหก
อ่า
เช้าโหวตไปแล้ว
ด็อก
อ๋อโหวตเอง
ด็อก
โอ้ยมัน
ใช่ไหม
เตอร์
ลดลงอีกแล้วอะ
ด็อกเตอร์วิลาวันกำลังทำหน้าที่โหวต
โหวตกันเองใช่ไหม
แม่แม่ก็รวมกลุ่มกันไง
อันนี้พี่ฝาก
โหวตได้นะเนี่ยโหวตโหวตเนาะ
ค่ะ
หกร้อยได้ร้อยหกไอ้นะร้อย
อันนี้พี่ฝาก
ร้อยโหวต หกร้อยบาท <laughs> ตอนนี้แม่แม่มาคอยค่ะ อ่า
ก็ดึงไอ้คนจอง
นี่คุณแม่ก็มาแล้ววันนี้แม่ไม่ต้องซื้อเก้าอี้เนาะ วันนี้แม่ไม่ต้องซื้อเอ้าทำไมใส่เสื้อดอกเหมือนกันเลยอะ
ค่ะ ไม่ไม่
นัดกันเปล่าเนี่ย
ไม่ได้นัดไม่ได้นัด
ไม่ได้นัด
เดี๋ยวค่ะแม่ครู
ไม่ได้นัดนะ
จะฝากไว้ให้นั่นให้ลูกชายน่ะ
อ๋อแม่จะ
แล้วแต่แม่ครูจะเอาไป
แม่แม่จะฝาก เอ่อ
เรียกสมทบมาลัยค่ะ
สมทบมาลัย ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แม่
แม่นาค่ะแม่นาหลักสี่
แม่นาเนาะแม่นา แม่นาที่เคยสมเอ่อซื้อเก้าอี้แจกค่ะการที่แล้ว
ใช่
<laughs> การที่แล้วแม่นาซื้อเก้าอี้แจก
ค่ะใช่
แล้วแม่นาก็หอบกลับบ้านเยอะเลย วันนี้ไม่ต้องซื้อนะแม่เนาะ
ค่ะ ไม่ได้ซื้อค่ะวันนี้จองแล้ว
วันนี้แม่นาสมทบมาลัยหนึ่งพันนะเพราะว่างานติดติดกันช่วงนี้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องเตรียมอะไรสองงาน
วันนี้งานที่ไหนงาน
งานนปรางานปิดค่ะ
อ๋อให้ไปแล้วล่วงหน้าแล้วให้น้าปลาไปแล้ว
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ มารอเลยอันกัน แต่หัววันเลย
จ้ะ
แม่มาถึงแต่กี่โมงแม่
โอ้ สามโมงครึ่งเช้าอ่ะมาแบบไม่ถูกเลยนะมาแบบเมื่อยเปื่อยเลย
อ๋อ มาตั้งแต่เช้าเลย
ค่ะออกตั้ง
ไลอันเล่นเย็นวันเนี้ย
อ่างอ่างตั้งออกตั้งแต่โมงครึ่งค่ะ
อ๋อ กลัวมาไม่ถูก
นั่งแท็กซี่ไปรถไฟฟ้าลงจากรถไฟฟ้าก็ถามรถอีกตามต่อมา
แล้ว แล้วเวลาออกมาจากบ้านเขียนป้ายบอก
ไม่บอกใครเลย
ทางบ้าน เอาไม่บอกหรอวันเนี้ย
ไม่บอกไม่มีบอก
ทุกทีต้องมีสเก็ตดูบอก
นี่ไม่บอก
เอาเหรอ แล้วเขาจะตามหาถูกไหม
ทุกทีจะติดไว้เขาไม่รู้ด้วยนึกว่าอยู่บ้านค่ะ
เอาเหรอ
ไม่บอก
ทุกทีแม่บอกบอกครูเกตว่าแม่เขาเคยเขียนรายการตารางว่าเขาจะไปไหน
เขียนเอาไว้ฮะเวลาจะไปไหนคราวนี้ไม่ได้บอก
แล้ววันนี้ไม่ได้เขียน
แต่บอกกับยายไว้ยายคนที่เราเลี้ยง
เดี๋ยวประกาศหาคนหายยุ่งเลย หนีตามไรอันค่ะ แม่แม่หนีตามไรอันก็ประมาณนี้ค่ะตรงนี้ก็รวมกลุ่มโหวตค่ะแม่สงวนเรา
ขอให้ได้ดูหน่อยค่ะ ดู
<laughs> รวมกันโหวตโดยดรวิ
อ่า ดรวิ กี้ก็ฝากน้องอะไรน้องปางอะค่ะช่วยโหวตให้แล้วอัน
ป่าปาม อ๋อแม่แม่เราก็น่ารักเนาะ
เพราะโหวตไม่เป็นอ่ะ
บางคนก็เทคโนโลยีนะเนาะสมัยใหม่นี่แม่แม่ทำไม่เป็นแล้วมันต้องโหลดแอปด้วยไง
โหวตไม่เป็น ใช่ไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลย
แล้วโหลดยากหน่อย พอพอโหลดแอปได้ก็ง่ายแล้ว
อืม ค่ะ
อ๋อมาคนโอ้ยเดี๋ยว
เนี่ย คนนี้คล่องแล้ว
เนี่ยให้มามา
คนนี้ก็ไม่มา
ไม่มีครั้งเดียว
ครั้งแรก
คนเดียวนะเนี่ย
ไม่ได้มามาครั้งเดียว
พวกแม่จันทบุรีมาสองคนได้ข่าว่
ใช
น่ารักมากน่ารักมาก
ดีมาก
เนี่ย
สงสาร
อยู่สระแก้วนะแวะรับบ่อยๆดิ
มายาก ก็จะจะไปรับไปส่ง
เจ้าภาพเจ้าภาพปีหน้าให้จองไว้อีก <laughs> เดี๋ยวไปจีบแม่แม่เราอีกขอบคุณนะคะแม่สำหรับเงินนี้ด้วยขอบคุณที่คุยกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอบดูแม่เราก่อนแม่จุง
สวัสดีค่ะ
แม่จุงครูเกดได้เสื้อใส่สำหรับวันที่ห้าแล้วแม่จุงเอามาให้
สวัสดีจ้ะ
อ้าวจำคุณนันไม่ได้เลยเห็นข้าง
งานส่งไหมเออ
ครูเกตนี่แต่งตัวไป
หลัง
สวย
งานส่องเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ครูเกดดูแล้วใส่วันที่ห้าได้เลย
แน่นอนนะ
กระจงกระเบน
มา
อุ้ยแล้วหนูจะใส่อะไรอ่ะหนูไม่มีอ่ะ
อืม เอาเอาเราไปไปป่ะล่ะ
หนูไปวันที่ห้าด้วย
เอาเหรอถ้าเธอไม่ใส่เธอก็จะเป็นเหมือนคนอื่นนะเขาจะใส่กัน
อุ้ยแล้วหนูไม่มีใส่เลยนะเนี่ย
เขาบอกให้นุ่งโจงผมสบายสวัสดีค่ะ
น้อยไม่มี
เราต้องใส่ให้เหมือนกัน
หนูไม่มีเลย
น้อยไม่มี
ไปซื้อเลย
ซื้อที่ไหน
ตลาดนัดไง
ออนไลน์ ออนไลน์
ตลาดนัดที่ไหนหนูยังไม่เคยออกไปไหน
เห็นไหม
ตลาด
เนี่ยดูแม่เราแต่ละคนเนี่ย
ออกไม่เคยออกจากไหนก็เลยไม่ต้องคุยดีกว่า
ดูแว่นน้ำแมวเนี่ยคนเหล็กคนเหล็ก คนเหล็ก
คนเหล็ก
อ่าเห็นเปล่า
หนูไม่มีชุดใส่เลยหนูบอกว่าหนูแต่งตัวธรรมดาไปนี่แหละ
ใครเห็นน้ำแมวแล้วก็ชุ่มกระชวยเลย อ่าลุกขึ้นด้วยเห็นไหมเสื้อตัดเองเปล่า เห็นไหมน้ำแมวจ้าบมากเลย เดี๋ยวเจอนะ
เจ็ดสิบแปด
ไมโครไมโครนี่
เจ็ดสิบแปดยังแน่นอยู่
เห็นไหมแปดสิบยังแจ๋ว <laughs> น้ำแมวเข้าไปแข็งแรงเข้าไปแข็งแรง
โหยี่สิบสองเอง
ยี่สิบสองครบร้อย
ร้อย
ยี่สิบสองครบร้อยเนี่ยคนนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวคู่นี้ไม่น้อยกันแล้ว
ตั้งแต่ เคยรู้ไหมว่าหน้าเขาสวยใสเพราะอะไรเคยเคยรู้ไหม
รู้ค่ะ
รู้ว่าเขาทำมาทำไม
เขาใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้า
แม่งงสิ แม่คนเนี้ยเขาอายุเจ็ดสิบสอง เชื่อไหม เขาใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้า
ไม่ย่นเลย
แม่มองงงๆเขาใช้น้ำน้ำมันมะพร้าวล้างหน้าแม่
อ๋อ
เน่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 เจ็ดสิบสองสวยไหม
ตกมัน สวยเนี่ย
สวยไหม พวกเราเลยคุยกันเล่นๆมาใช้น้ำมะพร้าวจริงๆใช้น้ำมันมะพร้าว
อ่า
ใช่มันตกมันไปหน่อย
น้ำมันมะพร้าว
ตกมันไปหน่อยเห็นไหมไม่พูดไม่พูดว่าน้ำมันไงพูดน้ำ
ฮะ น้ำมันมะพร้าวไม่ไม่น้ำมันมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขามีขายทั่วไปแหละ
เออเขาเอามาทาก่อนนอนใช่ไหมแม่
กับกับเอ่อ
สกัด สกัดเย็น
ไม่ค่ะ อ่าน้ำมะพร้าวสกัดเย็นอ่ะ
อ่า
ผสมกับ
ก็เหมือนกับห้าสิบกว่าสวยเนาะถ้าไม่บอกไม่รู้เลยนะ
ไม่บอกไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้เลยแล้วก็สวยด้วยไง
ค่ะ
เจ็ดสิบสอง
ยิ่งถ่ายรูปมันยิ่งสวยใหญ่นะก็ถ่ายรูปเลยสวยจัง
เจ็ดสิบสอง พอเขาถ่ายรูปเขายิ่งปิ๊งเลยค่ะ
หน้าเปล่งปลั่ง
ปิ๊ง เปล่งปลั่ง <laughs> เนี่ยเขาเคยคุยกันมาก่อนเนี่ยน้าแมวใช้ตามไหมใช้น้ำมะพร้าวตามไหม <laughs>
เปล่งเลยล่ะยังเปล่งเลย อ๋ออย่างเงี้ย
ไม่ทันซะแล้ว
น้าแมวบอกใช้ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะ เพราะเลยห่างกันมาก
น้าแมวน้าแมวก็เจ็ดสิบแปดแล้ว
ห่างกันมากห่าง
ผสมกับวัสลีนนะ
ผสมวัสลีนด้วย
อ่าผสมกับวัสลีน
อ่า ผสมวัสลีนน้ำมะพร้าวเอ้ยน้ำมันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำมันมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์
เคยเคยเอาอย่างเหมือนกัน แต่ความอดทนต่ำ
สกัดเย็นนะสกัดเย็น
สกัดเย็น
ผสมวัสลีนแล้วก็ทาก่อนนอน
ใช่ใช่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
เห็นไหมหน้าก็ใสเลยแม่กลับไปใช้ทันไหมแม่
อืมเขาขยัน
แม่แม่ขำเลยอันนี้แม่เป็นเจ้าภาพงานจันทบุรี
อืม
ที่เราไปคราวที่แล้วอ่ะงานกฐินนั่นเนี่ยเจ้าภาพรายใหญ่คนนี้ก็เพื่อนซีเขาขึ้นเวทีวันนั้นที่ดึงผอไปด้วยเขาไม่กล้าขึ้นไงเออเจ้าภาพไม่กล้าขึ้นดึงผอไปด้วย
เราไม่ได้ไปสิ
ไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไป
เนี่ยเดี๋ยวปีหน้าจองอีกนะแม่แม่บอกจองล่วงหน้านะถึงจะได้อ่ะ
ติดภารกิจอ่ะเดี๋ยวทำงานหน้าต้องไปละ
อ่า โอ้บริการมันดีมากเลยจัดงานอ่ะจัดเก้าอี้ให้ เอฟ ซี ตอนแรกเราคิดว่าคนงานรอบแรกอ่ะสักพักหนึ่งก็เป็นคุณนาย <laughs> เขาเป็นเจ้าภาพรอบแรกแม่ก็ใส่หมวกด้วยไงใช่ไหมแม่ใส่หมวกแบบที่กันแดดอ่ะแล้วก็เดินมาบอกจัดเก้าอี้ให้เลี้ยงให้เลยพอจัดเสร็จสักพักหนึ่งแม่ก็ใส่ชุดแสกใส่ชุดแสกขึ้นเวทีเป็นเจ้าภาพ <laughs> รอบแรกเป็นคนงานกัน <laughs> ลุยทุกสถานการณ์ค่ะแม่เลยอันวันนี้ได้มางานนี้ก็ดรวิรับมามาจากจันทบุรีอ่าดรวิมาจากสระอ่า
อ่า
สระแก้วเหรอ
สระแก้วแล้วรับแม่มาดีแล้วนัดกันไว้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวงานไหนที่ดรวิมานัดกันเลยเขามาคนเดียว
อ่าไอวิมาคนเดียว
จะได้มีเพื่อน วิมาคนเดียว
อ่า
เนี่ยแม่แม่และอันก็คุยกันเนี่ยตรงนั้นก็โหวตนะคะตรงนั้นก็โหวตตรงนี้ก็ทำอะไรเนี่ยคนเหล็กทำอะไรกัน
โม้ค่ะ
ป้าแมวนะบอกว่าไม่ไปไม่ไปนะหนูเห็นอุ้ย
เออ
ไปแกอ๋อ
อยู่หน้าเวทีเลย
นี่ ใกล้ ๆ ใกล้ ๆไม่ค่อยไปแต่ไปไกล
คนนี้ชอบเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อย
ๆ ไปไกล
ไปไกลๆบางทีป้าแมวเขาบอกเงี้ยเขาต้องรอสุขภาพก่อน
ก็ไม่ไปนะวันนั้นถาม
ๆอา ใช่ๆๆ
เขาบอกว่าใจเขาอะมาแล้ว
เออ
แต่ว่ามันไม่สัมพันธ์กับร่างกาย
ใช่ๆเขาเรียกว่าอะไร
วันนั้นที่วัดที่วัดบัวขวัญไงถามว่าไปไหมอุ้ยไม่ไปไม่ไป
เขาบอกว่าใจเรามาน่ะแต่ร่างกายมันไม่สามัคคี
แป๊บเดียวเห็นอยู่หน้าเวทีแล้ว
เออ ใช่ๆเรียก
นะแมวพูดเงี้ยรอให้ร่างกาย
ต้อง ต้องรอให้พร้อม พร้อม
รอให้พร้อม
พร้อมแล้วมาได้
แล้วว่าเวลาเขาไปไหนไม่ลงชื่อรอเซอร์ไพรส์
<laughs>
รอวิ่งตาม
<laughs> เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ใช่ไหมรถออกก่อนเวลาวันนั้นนะแมวเซอร์ไพรส์เสร็จแล้วโทรหาใครนะน้าแมวต้องขับนั่งรถแท็กซี่ตามอ่ะ
<chuckles> ใช่ ใช่ใช่
เห็นไหมเซอร์ไพรส์เขาอ่ะเพราะคนไม่รู้ไง
เซอร์ไพรส์เขา
เออ
วันนั้นแมวจะไปอยู่ๆอยากไปยังไม่ได้เวลารถออกก็เลยไม่รีบร้อนพอน้าแมวสักพักหนึ่งโทรไปรถไปแล้วเลยแมคโครรังสิตไปแล้วน้าแมวนั่งแท็กซี่ตามแล้วไปจอดคอยที่ไหนวันนั้นอ่ะ
เออรถเลย <chuckles> เออไอ้
เซอร์ไพรส์เนี่ยงานงานอะไรนะมาน้าแมว
โลตัส โลตัสรังสิต
งานซันใช่ไหม
ซัน ซัน
งานซันส่วนไอ้วันไอ้หนูนาก็เซอร์ไพรส์วันนั้นนะหนูนานะเอาของไว้ที่รถแต่ตัวไปแอบรถออกมันรถขยับ
งานซัน เออ นั่นแหละ <chuckles> จะเซอร์ไพรส์ไง เออ แล้วรถ
สองคน เซอร์ไพรส์วันเดียวกัน
เออ แล้วขำ
ขำมากเลยแล้วยางแตกอยู่นะ
เออใช่ใช่ไปยางแตก
รถยางแตกอีก
งานสั่นรถยางแตก
ทำไมล่ะอ่าเอ๊ะเอ๊ะมันโพสต์บอกว่าไรอันถ่ายอยู่ที่สวนนกพวกเราวางแผนจะไปพอรถจะออกยางแตก <laughs> สวนนกไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
เซอร์ไพรส์สามเซอร์ไพรส์เลย แม่ไรอันมีอะไรขำๆสนุกสนานเท่านั้นแล้วแล้วยางแตกนะอ่าผอโทรไปหาเพื่อนเพื่อจะขอให้มาช่วยเหลือใช่ไหมรถผอรถเพื่อนผอจอดข้างรถเราตำรวจจอดไม่หยุดเลยคิดว่าเราชนกัน <laughs>
แต่ละอย่างมันสนุกทั้งนั้นเลย อ๋อ ให้ความช่วยเหลือ
เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามที่แท้เขามาคุยกันกับผอไง เออเราก็รอยางอะไรมาเปลี่ยนก็กลายเป็นตำรวจสงสัยเดี๋ยวหวอมาเดี๋ยวหวอมาคิดว่ารถเราชนกัน แดดกลางแดดที่ถนนเลย <laughs> งานซันนะเนาะ
ใช่
เลยไม่ได้ดูเลยอันที่สวนนกเลยใช่ไหม
ใช่
เซอร์ไพรส์กันไปเซอร์ไพรส์กันมายางแตก <laughs> แม่แม่เลยอันเดี๋ยวหันดูหน้ากันหน่อยอืมเห็นไหมสวยมาก ยี่สิบสองครบร้อย
จ้ะ
ดูท่าโพสซะก่อน
ยี่สิบสอง ครบ ร้อยค่ะ
เออท่าโพสก่อนเห็นไหม เออเมื่อก่อนน่ะนะแมวเขาไม่ยอมออกสื่อ
เออ
เขาบอกว่าไม่อยากให้ข้างบ้านรู้เดี๋ยวข้างบ้านรู้แล้วเขาไปไหนไม่ได้แล้ววันหนึ่งนะเออน้าแมวเขาขึ้นบนเก้าอี้
อา
แล้วก็ฝนตก เขาเอาถุงก๊อบแก๊บใส่หัวแล้วเขาก็เต้น เขาก็มาบอกครูเกตเสียดายมากเลยแม่แมวเต้นบนเก้าอี้ไม่มีใครถ่ายคลิปบังเอิญวันนั้นนะครูเกตใช้ครูมุ้ยถือกล้องโกโปรให้ครูมุ้ยหันกล้องผิดหันไปหาน้าแมว
โอ้โฮ ใช่
หันไปหาน้าแมวแล้วก็เอ่อโทรศัพท์มันหันรู้ใช่ไหมแต่กล้องโกโปรมันมองหน้าจอไม่ออกไงหันน้าแมวเสร็จแล้วน้าแมวก็บอกครูเกตเสียดายมากเลยไม่มีคนถ่าย ครูเกตเลยบอกมีแต่ไม่กล้าลงเพราะน้าแมวสั่งว่าไม่ให้ใครเห็น น้าแมวบอกลงเถอะน่ารัก
เห็นส เห็นสภาพนั้นสงสัยคงโอ้โฮ
เออ วันนั้นเราไปพิจิตรฝนตก
เหรอคะ พิจิตรใช่
เราใส่กางร่มกันดูเลยอัน
เป็นงานแรกด้วยนะ น่าจะเป็นงานแรกงานแรกที่ไปต่าง
อืม งานแข่งเรือด้วย อืมเนี่ยทรหดน้าแมวบอกเจอเลยอัน
แล้วหลังจากนั้นมาก็ เฮ้ย ไปได้ยังไงอะ
ตอนนี้น้าแมวตามมากี่ปีแล้วแต่กับแฟชั่นไอแลนด์
ใช่แฟชั่น
เกดมีแม่คลองเจ็ดโทรมาหา
ใครนะ
แม่คลองเจ็ดลำลูกกา
ไม่ของเกตเออเดี๋ยวคุยกันโอเคค่ะ